มัลติพูเป็นสุนัขพันธุ์ผสมที่สร้างขึ้นโดยผสมพันธุ์มัลตีสและพูดเดิ้ล เนื่องจากนิมนต์ของพ่อแม่พันธุ์ และลักษณะน่ารักและบุคลิกภาพที่ดีทำให้มีความนิยมในเมื่อกับเจ้าของสุนัขหลายคน ลักษณะและลักษณะเฉพาะ มัลติพูมีคุณสมบัติที่เป็นตัวเองด้วยขนาดเล็กและขนขนนุ่ม สีขนมักจะเป็นสีขาวหรือสีครีมฐาน และมีสีอื่นๆที่แปรผันขนมักมีลวดลายคลื่นและตกผมน้อย ทำให้เหมาะสำหรับเจ้าของที่มีอาการแพ้ แม้จะมีขนาดเล็ก แต่มันมีความสามารถในการคิดและความคล่องแคล่ว บุคลิกภาพและอารมณ์ มัลติพูมีบุคลิกภาพที่มีชีวิตชีวาและเป็นกันเอง เธอรักและเป็นมิตรสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงกับครอบครัวและสัตว์เลี้ยงคนอื่นๆ เธอชอบเล่นและบ่อยครั้งมีส่วนร่วมในการแสดงเล่นและเกมที่แสดงความฉลาดของเธอ อย่างไรก็ตามการสายพันธุ์ของเธอมีส่วนช่วยให้เธอมีสติปัญญาสูงและความสามารถในการฝึกอบรม สุขภาพและการดูแล สุขภาพของมัลติพูได้รับผลกระทบจากสุขภาพของพ่อแม่พันธุ์ ดังนั้นความสังเกตสุขภาพพันธุ์เป็นสิ่งสำคัญ ปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยรวมถึงปัญหาทางช่องปากและปัญหาผิวหนัง ต้องดูแลปากและขนเป็นประจำ การให้โภชนาการที่เหมาะสมการออกกำลังกายและการตรวจสุขภาพสัตว์เป็นสิ่งสำคัญ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มัลติพูเหมาะสำหรับการอยู่ในร่ม ทำให้เหมาะสำหรับพื้นที่ในบ้านที่มีขนาดเล็ก อย่างไรก็ตามเธอต้องการการออกกำลังกายและการกระตุ้นความคิดอย่างต่อเนื่อง เช่น การเดินเดินและเวลาเล่นทุกวัน เนื่องจากลักษณะที่เป็นมิตรการมีปฏิสัมพันธ์กับคนและสุนัขคนอื่นๆเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของเธอ สรุป มัลติพูรวมคุณสมบัติที่ดึงดูดใจจากมัลตีสและพูดเดิ้ลผสมกัน ทำให้เกิดสุนัขขนาดเล็กที่มีบุคลิกภาพที่รักและน่าเอ็นดู ขนที่หุ้มร่างกายและนิสัยที่กระตือรือร้นของเธอได้รับความนิยมในเมื่อกับเจ้าของหลายคน และโดยการให้การดูแลที่เหมาะสมและความรัก เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ อย่างไรก็ตามการจัดการสุขภาพและการออกกำลังกายไม่ควรถูกละเลย เพื่อให้มัลติพูมีความสุข